สวัสดีค่ะ พบกับ pantiptv น้องเดียค่ะ content creator ของ pantiptv ค่ะ น้องเดียก็จะมาอธิบายนะคะว่าโซฟาแต่ละประเภทนะคะ แตกต่างกันอย่างไรค่ะ ค่ะ ประเภทแรกนะคะ โซฟาเบดนะคะ มีทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ เป็นประเภทเล็กแล้วก็ประเภทใหญ่นะคะ ค่ะที่เดียจะพาไปดูนะคะ โซฟาเบดขนาดใหญ่นะคะ สามารถปรับนั่งได้แล้วก็ปรับนอนได้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเดียจะพาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะถึงลำดับที่สองแล้วนะคะ ก็คือโซฟาเซ็ตนะคะ จะเป็นโซฟาที่ขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับไว้นั่งเล่นเกม นั่งดูทีวี นั่งกันแบบหลายๆคนได้นะคะ แต่พับนอนไม่ได้ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเดียจะพาไปดูกันค่ะ ค่ะลำดับที่สามนะคะ โซฟาเข้ามุมค่ะ หลายคนจะเรียกว่าโซฟาทรง แอล นะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเดียจะพาไปชมกันค่ะ ค่ะมาถึงลำดับที่สี่แล้วนะคะ เรียกว่า armchair นะคะ หรือโซฟานั่งนะคะ เหมาะสำหรับการนั่งคนเดียวนะคะ เป็นโซฟาที่มีพนักพิงนะคะ สามารถไว้นั่งแบบสบายๆ ตกแต่งห้องนั่งอ่านหนังสือได้เลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ค่ะมาถึงโซฟาหนังกันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าโซฟาหนังนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ มีหนังแท้แล้วก็หนังเทียมนะคะ แต่ถ้าเป็นหนังแท้นะคะทำมาจากหนังสัตว์แท้ๆนะคะ ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ แต่ที่เรานะคะไม่ว่าจะแท้หรือว่าจะเทียมนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นโซฟาหนังเหมือนกันค่ะทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายนะคะ ราคาก็จับต้องได้กันเลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ โซฟาผ้านะคะ เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่ทำมาเป็นโซฟานะคะ และก็จะพบเห็นตามร้านขายเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นร้านเรานี่ค่ะ โซฟาผ้าของเราจะเยอะมากๆนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้านะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเดียจะพาไปชมกันค่ะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับโซฟาแต่ละชนิดนะคะ หวังว่าลูกค้าคงจะถูกใจกันบ้างนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ที่เดียได้เสนอไปนะคะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนแบบไหนเป็นผ้าหรือเป็นหนังนะคะ สามารถเข้ามาดูกันที่หน้าร้าน pantiptv ของเราได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักมาสอบถามทางเพจของเราก่อนได้นะคะ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์คิดถึง pantiptv ค่ะ